ได้เตรียมการไว้ที่ UAE โดยส่งคุณ ลอเรนโซไป 2 วันที่แล้วแล้วนะครับ ไปประสานงาน
เครื่องบินนะครับ ตัวรถนะครับโรงแรมนะครับ recovery นะครับก่อนครึ่งชั่วโมงเมื่อครั้งที่แล้วไม่ได้รอที่ airport นานอย่างครั้งที่แล้วนะครับแต่อาจจะนอนสั้นหน่อย
ยังรู้สึกว่า มันจะไปต่อดีไหม หรือว่าบางคนจะมีความรู้สึกว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ล้มเหลว หรือเปล่า
สตาฟแบ่งไปทางนี้สองคนครับ อีกคนหนึ่งครับ
ครับสำหรับความพร้อมนะครับตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็สโมสรทุกสโมสรนะครับที่ เลื่อนเวลาให้นะจากเดิมนะครับก็มีเวลา10 วัน นะครับนะวันนี้ก็น่าจะมีความพร้อมได้เช็คสภาพน้องๆนักฟุตบอลทุกคนแล้วนะครับสมบูรณ์ก็เมื่อวานที่บอกมิก้านะครับได้ถอนตัวไปก็เราเรียกอดิศรผมรักเข้ามานะครับจริงๆแล้วหลักๆ23 คนเนี่ยพวกเราคงเห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรมากมายนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเราต้องการคนที่เข้าใจแท็กติกวิธีการเล่นนะครับแน่นอนการไปเยือนUAE กับ อิรักเนี่ยไม่ใช่งานง่ายแต่เราคิดว่าด้วยขุมกำลังเราก็พยายามบอกน้องๆนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะก้าวไปสู่ระดับเอเชียเนี่ยมันจะต้องเจออย่างนี้แหละฉะนั้นทุกคนยังต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็เตรียมความพร้อมตลอดเวลานะครับ
เป้าหมาย4แต้มกับ2นัดนี่วางไว้ยังไงบ้างครับ
คือในเป้าหมายของเราเองเนี่ยนะครับเราต้องการได้แต้มอยู่นะเราเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ย บอล อาหรับเองเนี่ยก็ไม่ได้หนีกันกับเรามากฉะนั้นเราอยากเห็น แกปที่มันไม่ห่างกันมากวันนี้เนี่ยนะอาจจะชนะกัน 1-0 2-1 หรือ 1-1 0-0 อยู่นะฉะนั้น เราก็ เชื่อว่าโชคจะเข้าข้างเราบ้างวันนี้เราถึงว่าเราไม่ได้ต้องการปล่อยตัวปล่อยใจไปฉะนั้นเราต้อง โฟกัสอยู่ที่แต้มเราก็เลยตั้งเป้าว่าอย่างน้อยต้องมี4แต้มนะแน่นอน1แต้มเราต้องการจากยา UAE กับอิรักเองเนี่ยนะครับเราเจอกันมา2ครั้งเราเสมอมาเราก็มีโอกาสทั้งจะเป็นผู้ชนะและเป็นผู้แพ้ด้วยฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตั้งเป้าประมาณสัก4แต้มนะครับชับในเรื่องของลูกฟาวล์นะครับเพราะว่าเวลาเรา ให้เล่น defensive เนี่ยนะครับในแผงแนวรับเนี่ยนะ back four เนี่ยรับได้ดีแต่คนที่ไปช่วยเกมรับเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งรับที่ตัวเองรับผิดชอบจริงๆแต่พอไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าคราวที่แล้วนะครับอย่างเช่น ทุกคนเห็นว่าตัง ลงไปช่วยจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ของตังก็คือ defensive อยู่แล้วเป็นกลางรับใช่ไหมแต่ทีนี้มันก็สุดวิสัยฉะนั้นเราไม่อยากให้เป็นโทษรายบุคคลนะครับแต่เราก็จะพยายามให้มีสมาธิกับเกมรับให้มากขึ้นนะครับ
ซิโก้กังวลไหมฮะเจอกับทีมตะวันออกกลางกับ การทำหน้าที่ของผู้ตัดสินที่ให้จุดโทษบ่อย
ครับ จริงๆไม่ได้มีความกังวลนะครับเพราะเราบอกกับเด็กๆอยู่แล้วว่าเวลาเล่นนอกบ้านเนี่ยแน่นอนกรรมการอาจจะมีเอ็นเอียงไปบ้างตามโอกาส นะครับแต่เราไม่โฟกัสตรงนั้นแต่ถ้าเรามีดีพอเราต้องยิงเขาให้ได้ก่อนฉะนั้นเราไม่อยากเอาสมาธิเราไปเสีย ตรงจุดนั้นนะครับ
โอเคครับ